การมาเข้าวงของอุ๋งอิ๋งแตกต่างจากคนอื่นอย่างชัดเจน แตกต่างแนวใดนั้น ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ คลิปนี้สิมาเว้าฮอดจอดถึงครับ เรื่องราวของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ในการเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีความแตกต่างจากคนอื่นอย่างชัดเจนเช่นไร อันดับแรกครับ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ในการมาขึ้นเวที เฮาสิเห็นความแตกต่างในการขึ้นเวทีของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งจะแตกต่างจากคนอื่น คนอื่นขึ้นไปสัมภาษณ์บนเวที ในเรื่องการจะร้องเพลง หลากหลายคนมีคำถามย้อนกลับว่าจะให้ร้องเพลงอะไรดี นั่นคือความแตกต่างข้อแรกครับ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ได้ถามย้อนครับ บอกให้ขึ้นไปร้อง ร้องเลยทันที โดยบ่มีอาการประหม่าหรือตื่นเต้นแต่อย่างไร ด้วยกระแสครับ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมีกระแสนิยมตั้งแต่วันแรกเป็นพลังบวกทั้งหมดทั้งมวล มีแฟนคลับ FC ตั้งแต่ขึ้นเวทีวันแรก บอกง่ายๆครับ มีคนให้ความสนอกสนใจมากมายตั้งแต่ขึ้นเวทีวันแรก คนอื่นๆ ที่เฮาได้เห็นขึ้นเวทีมื้อแรก มีความฮือฮาในช่วงแรกๆ ยกตัวอย่างเช่น น้องมานะ ก็มีความสนอกสนใจจากแฟนคลับ FC เป็นจำนวนไม่น้อยตั้งแต่วันแรก แต่กระแสมันบ่ได้เปรี้ยงปร้างเหมือนกับหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ฮักแพง หรือว่าล่าสุดน้องใหม่ เห็นบ่ครับ เป็นกระแสฮือฮา มันต้องพิสูจน์ในระยะ ระยะหยังครับ ระยะยาว แต่สำหรับหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ เฮาสิได้เห็นกระแสตั้งแต่ต้นจนถึง ณ ปัจจุบัน ยังคงยืนหยัด ยังคงยืนยัน ยังคงคงเดิม คนอื่นๆ มีกระแสครับในช่วงแรกๆ แม้แต่มานะเองก็ยังได้ออกซิงเกิล แต่ก็ได้รับความสนใจเท่าที่ควร คืออยู่ในระดับหนึ่งแค่นั้นเอง ด้วยฐานแฟนคลับ FC นำส่วนหนึ่ง ด้วยบุญนำพาวาสนาส่งนำอีกส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็น นั่นคือดังเปรี้ยงปร้างตั้งแต่วันแรก จนถึง ณ ปัจจุบันยังดังไม่มีหยุดไม่มีหย่อน มีกระแสนิยม มี FC เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คนอื่นๆ มาครับ หลายคน มีหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล แต่จะให้ประสบผลสำเร็จเหมือนไอดอลมันก็เป็นไปได้ยาก เพราะส่วนหนึ่งครับ การกระทำ ตัวตนของศิลปินนั่นเอง นี่คือส่วนสำคัญ ตัวตน พฤติกรรม อุปนิสัยใจคอเป็นอย่างไร มีกระแส แต่จะรักษากระแสให้มันมีความเด่น มีความดัง มีความปังขึ้นได้อย่างไร นั่นคือความแตกต่างครับ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ถึงแม้ว่าจะเป็นหยังครับ เป็นลูกผู้บริหาร แต่หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่เคยหยังครับ บ่เคยยกตนข่มท่าน บ่คิดเอาเปรียบคนอื่น เว้าง่ายๆ ครับ บ่คิดว่าเจ้าของเป็นใหญ่เป็นโต บ่คิดว่าเจ้าของเป็นลูกผู้บริหาร คิดแค่ว่าต้องการมาหาเงินเลี้ยงครอบครัว ส่วนการเป็นลูกบริหาร ผู้บริหารน่ะรู้กันทั่ว แต่เฮาสิได้เห็นพฤติกรรมของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งที่มีความแตกต่าง นั่นคือการวางตน วางโต เป็นที่รักของใครต่อใครที่เบิ่งที่แยง และเป็นศิลปินที่บ่หลงระเริง บ่ฟุ้งเฟ้อ บ่ฟุ่มเฟือยในการใช้จ่าย ดังที่ผมบอกไปในคลิปก่อนๆ หน้านี้นะครับ ศิลปินดังในระดับซุปเปอร์สตาร์ แต่ไม่พกตังค์ ถ้าเด็กรุ่นใหม่ก็ว่าเงินอยู่ในโทรศัพท์แม่นบ่ครับ ซุมื้อเขาใช้แอปกันแล้ว แต่ถามว่าหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งใช้หรือไม่ ยังบ่ทันปรากฏเห็นหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งใช้โทรศัพท์ในการสแกนจ่ายอันนู้นจ่ายอันนี้ เพราะเฮาก็ฮู้อยู่ว่าหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่อยู่ในสื่อแทบตลอดเวลา แต่เฮาบ่ได้เห็นว่าหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งใช้โทรศัพท์ไปสแกนเอานั่นไปสแกนเอาอันนี้จักเทื่อ เปิดกระเป๋ามาก็บ่มีเงิน รับเงินมาฮู้อยู่ได้รับ แต่บ่รู้ว่ารับแล้ว มันสิเหลือเท่าใด มันสิยังเท่าใด ใช้จ่ายไปเท่าใด ยังบ่ทันได้ฮู้ เพราะค่าใช้จ่ายทุกอย่างอยู่กับแม่เบิด อยากได้หยังขอใช้ นี่คือความแตกต่างครับ จากเด็ก จากคนอื่นๆ ที่ได้เข้ามาอยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่นหยังหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งจึงมีความ ไผๆ ก็ให้ความสำคัญ ไผๆ ก็ให้ความสนอกสนใจ ก็ย้อนนี่ครับ ย้อนการกระทำของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเอง ขอบคุณพี่น้องป้องปายครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ที่เข้ามาติดตามช่องไทสีเกด ชาแนล อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม